สบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้สาวบัวคำสิมาผัดเผ็ดเครื่องในไก่เนาะจ้า เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะจ้า วัตถุดิบสิมีหยังแหน่เนาะจ้า นี่ก็เครื่องในไก่เนาะจ้า กระชาย มะเขือเปราะเนาะจ้า พริกไทยสด พริกหยวก กะเพราเนาะจ้า ใบกะเพรา เครื่องปรุงเฮาก็มีพริกแกง น้ำตาล กระเทียม สับเรียบร้อยเนาะจ้า ซุปก้อน ผงชูรส รสดี น้ำมันหอย น้ำปลา ซอสปรุงรสเนาะจ้า เครื่องปรุงเฮาก็มีส่ำนี้เนาะจ้า ก่อนสิไปเฮ็ดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวบัวคำ channel B2 นำเด้อจ้า ไปเริ่มไปเฮ็ดกันเลยจ้า ไปผัดกันเลย ตั้งกระทะค้างน้ำมันกันเลยเนาะจ้า น้ำมันเฮาก็ฮ้อนเลยเนาะจ้า เฮากระเทียมลงไปเลย กระเทียมเฮาก็หอมเลยเนาะจ้า คั่วจนหอมแล้ว เฮาก็ใส่พริกแกงที่เฮาเตรียมไว้ลงไปเลย ไปผัดกับกระเทียมเนาะจ้า สาวบัวก็สิผัดซุปก้อนลงไปกับพริกแกงเลยเนาะจ้า เฮาก็ผัดพริกแกงเข้าไปเรื่อยๆเนาะจ้า จนกว่ามันหอม พริกแกงเฮาก็หอมเลยเนาะจ้า ก็ตามไปด้วยเครื่องในไก่ที่เฮาเตรียมไว้ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ลงไปเลย ผัดให้เข้ากันกับเครื่องแกงเนาะ ให้มันหอม เฮาก็มาเริ่มใส่เครื่องปรุงกันเลยเนาะจ้า ผงชูรสเนาะจ้า ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ผงรสดี 1 ช้อน น้ำตาล 2 ช้อน ซอสปรุงรส 3 ช้อน น้ำปลา 1 ช้อนไปก่อนนะจ้าถ้ามัน บ่นัวเราจั่งเพิ่มอีก น้ำมันหอย ไผมักหลายก็ใส่หลายได้เด้อน้ำมันหอย สาวบัวสิใส่3 ช้อน หลังจากนั้นเราก็ คนให้เครื่องในเราเข้ากับเครื่องปรุงก่อนเนาะ เติมน้ำเปล่าจักครึ่งแก้วเนาะให้มันมีน้ำขลุกขลิก
ช็อกโกแลต
ตอนนี้เครื่องในไก่เราก็ผัดมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะจ้ามันก็เริ่มสุก ไปบางส่วนแล้วเนาะจ้า เราก็สิเริ่มเอาผักเข้าใส่เลยเนาะจ้า กระชายที่เราหั่นซอยเตรียมไว้ มะเขือเปราะ ลงเลย พริกไทยสดพริกหยวก ใส่ลงไปเลย กะเพราเราเอาไว้ใส่ตอนมันสุกแดดนะจ้า จะได้พี่น้องผัดเผ็ดเครื่องในไก่ มันจะแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อมากินนำสาวบัวคำ ผัดเครื่องในไก่เนาะ ใส่บักเขือหลายๆแซ่บ สาวบัวมักผัดหยัง กะยา ต้องใส่ผักหลายๆมักผัก มักกินผักหลายๆเนาะจ้า แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าบักเขือ พริกเข้าสุกเนาะเราจั่งค่อยเอานี่เราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าผัดเผ็ด รอแต่มันสุกแล้วเราก็ตักไปขึ้นโต๊ะเลยจ้า ผัดเผ็ดเราก็สุกแล้วเนาะจ้า ตามไปด้วยกะเพราจ้า สุดท้ายเรียบร้อยเนาะจ้า ผัดเผ็ดเครื่องในไก่เฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สาวบัวคำ channel B2 นำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปจ้า ปิดแก๊สแล้วก็ตักไปกินกันเลยนะจ้า หอมหอมหอม ผัดเผ็ดเครื่องในเฮาก็ตักขึ้นใส่จานเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เป็นจั่งใดพี่น้อง สีสันสวยงามอยู่บ่ น่ากินอยู่บ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเพื่อนๆ ขอไปรับประทานข้าวก่อนเด้อพี่น้อง หิว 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 สบายดีเบิดสุผู้สุคน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจกันจ้า